สวัสดีค่ะ ดาวมิตซูป้ายแดงวันนี้ดาวจะมารีวิวรถ Pajero Sport รุ่น Elite Edition รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะ จะมีดำ ขาวมุก แล้วก็แดงนะคะ ภายในตัวรถค่ะ เบาะหนังจะเป็นเบาะสีน้ำตาล เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มีแอร์แบ็กด้วยกันทั้งหมด 7 จุดค่ะ หน้าจอจะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ เกียร์ออโต้ พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้าค่ะ จอกลางขนาด 12 นิ้ว แอร์เราสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ตามอุณหภูมิเหมาะสมค่ะ ด้านหลังรถจะมีชุดปะยางฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ พร้อมด้วยประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ ภายในสามารถพับปรับเบาะได้หลายรูปแบบนะคะ เมื่อเราต้องการปิดประตูท้ายไฟฟ้า เราสามารถกดจากที่ประตูรถได้เลยค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไฟท้ายไฟถอยเป็นแบบ LED ค่ะ ส่วนด้านข้างรถนะคะ ยางจะเป็นขอบ 18 นิ้ว มีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อดาวได้ 0616346457 ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ